สวัสดีครับผมสวัสดีคุณลูกค้านะครับผมเจอกับเซลล์กองทัพเช่นเคยครับผมวันนี้ผมมี mu-X นะฮะอีกหนึ่งคันนะครับผมซึ่งเป็นรุ่น Active เช่นเคยนะฮะก็จะมารีวิวชุดแต่งนะครับผมพร้อมโปรโมชั่นดีๆณเดือนนะฮะกันยายนนะครับผมล่าสุดเดือนนี้เองนะฮะซึ่งเป็นโปรอัปเดตใหม่นะฮะว่ามันมีชุดแต่งแบบนี้และราคาออกเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นั่นเองครับเดี๋ยวไปดูชุดแต่งกันครับผม เอาละครับผมมาอีกแล้วครับในส่วนของตัว mu-X Active นะฮะรุ่นเริ่มต้นนะผมรุ่นเริ่มต้นเริ่มแบบนี้นะฮะหล่อเหมือนรุ่นท็อปนะฮะแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าโหทั้งชุดแต่งทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่เริ่มต้นแล้วนะครับผมนะซึ่งในรุ่น Active เนี่ยเวลาที่เรามาแต่งมาปั๊บเนี่ยนะครับผม หน้าตาเนี่ยโหดูหล่อนะฮะหล่อไม่ได้ต่างกับรุ่นท็อปเลยนะต้องบอกว่าลูกค้าผมหลายๆท่านเนี่ยโอ้บางคนเนี่ยกำลังจะซื้อในส่วนของตัวรุ่นท็อปเลยนะพอมาเห็นในส่วนของ Active นะแต่งหล่อๆแบบนี้บางคนเปลี่ยนใจก็มีนะเปลี่ยนรุ่นมา Active ก็มีเยอะเหมือนกันนะผมเพราะว่าหนึ่งอะราคาเขาถูกด้วยนะราคาค่าตัวเขาเนี่ยไม่แรงเลยนะเริ่มต้นที่ 1,134,000 บาทเท่านั้นเองครับผมโอ้โหแล้วรวมชุดแต่งเนี่ยโอ้โหนู่นนั่นนี่ไปเพิ่มนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูชุดแต่งก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยจะพาดูรอบๆก่อนนะครับว่าคร่าวๆคันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยนะครับด้านข้างด้านหลังนะ โอเคครับผม หลายๆท่านก็คงจะสังเกตได้แล้วนะครับผมว่ารุ่นนี้เนี่ยแต่งอะไรมาบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะที่เราเห็นเนี่ยก็คือนี่เลยนะแรปหลังคาด้านบนนะครับผมรุ่นนี้นะครับในโปรนี้นะผมแรปหลังคามาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยและพร้อมทั้งจดทะเบียนเป็น2สีแบบสีโทนให้คุณลูกค้าด้วยนะครับไม่ต้องไปจดที่หลังเลยนะผมจดให้เรียบร้อยนะทำหลังคาดำนะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับนี่ ล้อแม็กนะตัวนี้นะครับเป็น TE นะครับ TE 37นะครับในส่วนของสีเนี่ยตัวนี้เป็นสีทองหรือว่าสีน้ำตาลนะครับผมก็ ให้ดูก่อนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้คันมันจะมีคันที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้จะเป็นล้อดำอันนั้นก็จะหล่ออีกแบบนึงนะจะดูอีกแบบนึงส่วนเป็นล้อทองก็เท่ไปคนละแบบแต่ต้องบอกว่ามันหล่อจริงๆหล่อทั้งสองสีนะฮะ สีไหนก็หล่อจริงๆนะสำหรับรุ่น Active หรือว่าล้อ TE ลายนี้เนาะนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวคิ้วนะ ตัวคิ้วล้อหรือว่าซุ้มล้อนั่นเองนะตัวนี้ของน้ากมลนะครับเราติดมาให้เรียบร้อยในโปรโมชั่นนี้นะครับ โอ้หล่อจริงนะ ภายนอกนะครับที่ได้เลยนะเดี๋ยวสรุปกันนิดนึงนะครับผม ตัวแรปหลังคาด้านบนนะครับผมคิ้วล้อนะล้อแม็กนะยาง SUV นะครับพร้อมทั้งตัวนี้นะครับผมด้านหน้าเราเปลี่ยนจาก ไม่มีไฟตัดหมอกเราเพิ่มไฟตัดหมอกมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมนะได้ไฟตัดหมอกเข้าไปด้วยนะครับสำหรับส่วนด้านหน้าเราไม่ได้ทำอะไรนะฮะด้านหน้าเราไม่ได้เพิ่มอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็จะเป็นเดิมๆเลยอย่าเพิ่มเห็นชัดเจนก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกแบบ LED นั่นเอง นะครับ นี่มุมที่หล่อที่สุดนะฮะก็จะเป็นมุมประมาณ45องศานะฮะนี่ไว้สำหรับถ่ายรูปเท่ๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในครับในส่วนด้านนอกเนี่ยจะประมาณนี้แต่ว่า เข้ามาด้านในปั๊บเนี่ยโอ้โหมันอลังการมากๆครับ ฮะตัวนี้เป็นเบาะหนังเย็บให้ทั้งคันนะฮะเลือกสีได้ด้วยนะในโปรนี้นะฮะคุณลูกค้าเลือกสีได้เลยนะว่าจะเอาสีอะไรบ้างนะครับผมพร้อมทั้งพรม นะครับพร้อมทั้งพรม จัดไปให้เรียบร้อยฮะโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียว นะครับ นี่เลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือในส่วนของหน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้ว นะครับพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันซื้อที่ผมแถมปุ่มมัลติฟังก์ชันมาให้ด้วยนะแล้วก็ กล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้านี่จัดเข้าไปในเซ็ตให้เรียบร้อยนะฮะ รอบคันนะครับเบาะ ตัดเย็บใหม่ให้รอบคันคุณภาพตัวเบาะนี่ถือว่าดีเยี่ยมมากๆฮะ ดูนะฮะ ดูคุณภาพของงานหนังนะครับผม โอ้โห งานเนี้ยบครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะดูด้านหลังนิดนึง นี่ ปั๊บ นะครับปูให้เรียบร้อยด้านหลังจัดให้เรียบร้อยนะครับผม มาดูท้ายนิดนึง คลิปแล้วเราจะไปเร็วหน่อยนะฮะ นี่ด้านหลังนะครับเป็นพรมปูมาให้ทั้งหมดเลยรวมทั้งตัวหน้าจอตัวเก่าตัวนี้ให้คืนลูกค้าครับผมสำหรับคนที่ต้องการเอาไปทำเดิมเนาะอนาคตอยากเปลี่ยนมาเป็นของเดิมก็ได้หมดเลยนะ เอาละครับผมสำหรับทั้งหมดทั้งมวลนะฮะที่พามาดูนะที่พามาดูแบบเมื่อกี้เลยนะครับได้แบบรอบคันนะฮะทั้งภายนอกและภายในนะครับต้องบอกคุณลูกค้าว่านะเดือนนี้นะออกรถเพียงนะครับฟังดีๆนะออกรถเพียง 79,800 บาทเท่านั้นครับผมจบทุกอย่างนะฮะจองเพียง 1,000 บาทออกรถเพียง 79,800 บาทเท่านั้นครับผมนี่ได้แบบด้านหลังเลยนี่รอๆเลยนะฮะ โอเคและนะฮะที่สำคัญก็คือ ผ่อนเนี่ยเพียงนะครับผม 16,000 นะฮะ14 บาทเท่านั้นเองที่ 7 ปีนะฮะต้องย้ำว่าที่ 7 ปีนะฮะ 16,014 บาทนะฮะตัวนี้ยังไม่รวมในส่วนของตัวประกันวงเงินสินเชื่อที่ลูกค้าต้องทำเพิ่มกับทางธนาคารนะฮะตัวนี้ก็ตกลงกับทางธนาคารกันอีกทีนึงนะว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ทำในส่วนของตัวประกันวงเงินสินเชื่อก็ผ่อนอยู่เพียง 16,014 บาทเท่านั้นเองครับผม เอาละครับผมสำหรับผมนะครับกองทัพวันนี้ก็ฝากนะครับคุณลูกค้าไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็กับรถอีกหนึ่งคันนะฮะแต่งสไตล์นี้นะฮะสำหรับ mu-X Active ท่านไหนสนใจนะฮะสอบถามกันเข้ามาได้เลยทักมาได้เลยโทรมาได้เลยนะฮะยินดีให้บริการนะฮะซื้อกับเซลล์กองทัพซื้อออนไลน์ไว้ใจได้ 100% นะครับผมและที่สำคัญได้รถชัวร์แน่นอนครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของคุณภาพการบริการนี่คุณลูกค้าจะ happy มากๆเลยนะก็ขอฝากขอบคุณด้วยละกันนะสำหรับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลานะครับผมสวัสดีครับ